ภารกิจต่อไปของวันนี้นะครับผมเราก็จะทำการนะฮะ ฉีดปุ๋ยนะครับหัวเชื้อน้ำหมักปลาทะเลนะครับผมที่เราหมักไว้นะฮะ เพื่อเอาไปบำรุงต้นไม้นะครับผม ในสวนของเราครับวันนี้ ก็เตรียมพร้อมและอุปกรณ์นะครับมีหัวเชื้อน้ำหมักที่เราเตรียมพร้อมนะฮะแล้วก็ถังฉีดนะฮะ แล้วก็สายยางที่จะเติมน้ำนะครับเข้าถังฉีดนะครับผม วันนี้ก็ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจส่งท้ายนะครับของการ มาทำสวนในรอบของเดือนมิถุนายนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปปฏิบัติการภารกิจนี้กันเลยนะครับผมสู้ๆครับ เราก็จะฉีดทั้งใบนะครับผม ฉีดทั้งใบแล้วก็ฉีดที่โคนต้นด้วยครับ นี่ฮะคือการ เพิ่ม สารอาหารให้กับเขานะครับผม ด้วยตัวหัวเชื้อน้ำหมักปลาทะเลของเราเนี่ย ฉีดไปเลยครับ เอาให้ทั่วไปเลย เอาให้ชุ่มกันไปเลย หัวเชื้อน้ำหมักปลาทะเลนะฮะ นี่ฮะก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่ตั้งใจจะมาทำนะ ของเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม นี่ต้นกระท่อมนะฮะตอนนี้ก็ดูสวยเลยครับผม แตกยอดแตกใบดีเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่ม สารอาหารให้เขาหน่อยให้เขาได้ แตกใบแตกยอดกันอย่างเต็มที่กันไปเลยนะครับ เนี่ย ปุ๋ยชีวภาพครับผม หัวเชื้อน้ำหมักปลาทะเลนะครับ เราก็ได้ฉีดกันไปเลยครับผมวันนี้ ทั้งวันฮะ ฉีดเติมเข้าไปเติมเข้าไป เพิ่มสารอาหารนะครับให้กับเขา เติมเข้าไปได้เลยนะครับ เติมเข้าไปได้เลยเติมเข้าไปได้เลยนะ กินให้อิ่มกันมาเลยครับ โคนต้นก็เอาให้ชุ่มเลยครับผม เนี่ยต้นอ้อยครับผมให้ออกลำสวยเลยนะฮะ แล้วก็มาลองปลูกไว้นะครับผม บริเวณหลังบ้านนะครับ หลังบ้านใต้แท้งน้ำนะฮะ โอ้ออก ลำออกมาสวยเลยทีเดียวครับเราก็จะเก็บ ลำของเขาไว้ก่อนนะให้เขาแก่เต็มที่ฮะเพื่อที่เรานั้น จะได้เอาเขา ไปขยายพันธุ์นะปลูกต่อนะครับผม ก็เล็งๆไว้ก็จะปลูกฮะบริเวณริมนู้นนะตรง อ่าบริเวณถนนนะฮะ เขายังมีพื้นที่ว่างที่เราพอจะปลูกได้อยู่ครับ นี่ฮะเราก็ รดไปให้ชุ่มเลยครับผมฉีดไปให้เต็มที่เลย นะฮะ ทั้งทางใบแล้วก็บริเวณโคนต้นครับผม ฉีดไปได้เลยครับ ทางใบแล้วก็โคนต้นฮะ ก็เพิ่มแร่ธาตุนะฮะเริ่มเพิ่มสารอาหารให้กับเขานะฮะ ฉีดได้เลยครับผมนี่ ให้ทั่วๆเลยฮะให้เขาซึมลงไป ในดินครับผม ต้นสนก็ไม่ต้องฉีดมากครับเขาดูแลตัวเองได้ครับผม ต้นสน นี่ฮะต้นมะละกอมาปลูกใหม่นะก็ให้ปุ๋ยเลยครับผม เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ให้เขาปรับตัวได้เลยนะ ต้น อันนี้ต้นปาล์มนะฮะ ฉีดทั้งใบนะฮะฉีดทั้งใบ เอาให้ชุ่มเลยครับผม ไม่ต้องกลัวเพราะเราหมักเองครับ หมักเองใช้เองนะครับผม เต็มที่ไปเลยครับแล้วก็บริเวณโคนต้นฮะ ฉีดไปเลย นี่ ต้นไม้ครับเอาให้ชุ่มเลยครับผม นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าวเราปลูกไว้ หลังบ้านครับ ก็ฉีดกันเข้าไปเลย เอาให้ชุ่ม ให้เขาได้ สารอาหารอย่างเต็มที่เลยครับผม ไม่ต้องกักครับ ไม่ต้องกักนะฮะ ฉีดทั้งใบฉีดทั้งต้นฮะ ฉีดใบฉีดต้นเอาให้ชุ่มกันไปเลยฮะ เติมสารอาหารให้กับเขาฮะ โอเคไปครับ ฉีดต่อครับฉีดต่อ ตรงนี้ก็จะมี ต้น มะพร้าวครับ อย่างนี้ ฉีดทั้งใบนะครับผม ทั้งใบฉีดที่โคนต้นฮะ ต่อเนื่องกันมาเลยครับผม ไม่ต้องกักครับ เติมแร่ธาตุสารอาหารให้กับเขานะ ก็อนาคตเขาก็จะเติบโตขึ้นมาครับผม เป็นมะพร้าวน้ำหอม อ่าจากบ้านแพ้วนะครับที่เรามาปลูกนะฮะ โอเคฉีดไปได้แล้วครับนี่ฮะ อันนี้ต้นก้ามปูครับผม อ่าให้ปุ๋ยเขาหน่อย แต่เขาก็ยืนต้นได้ค่อนข้างจะดีแล้วนะฮะ แต่เราก็ให้ปุ๋ยเขาหน่อยฮะ ทางใบ โคนต้นครับผมฉีดได้เลยครับ ให้ปุ๋ยทั้งใบให้ปุ๋ยทั้งโคนต้น โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปเติมน้ำก่อนนะครับที่ว่า ครับเราก็เริ่ม นะครับเรามาเริ่มฉีดนะฮะปุ๋ย น้ำหมักชีวภาพกันเลยนะครับผม เราก็จะฉีดทั้งใบนะครับแล้วฉีดที่โคนนะฮะเอาให้ชุ่มเลยฮะ รอรอดู เฝ้ารอดูเขาเติบโตนะครับ ก็ต้นหมากเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณสี่ปีนะครับผม ที่เราปลูกมาน่าจะได้ประมาณสักหนึ่งปี หนึ่งปีนิดๆแค่เพราะว่าเรามาปลูกช่วงเดือนอู้มิถุนาของปีที่แล้วก็อ้อ หนึ่งปีพอดีครับผม นะบางต้นที่ตายเนี่ยเล็กๆเนี่ยคือเราเอามาซ่อมนะฮะ บางต้นนะ นี่คือส่วนที่เราเอามาซ่อมนะครับ ฉีดได้เลย ทั้งใบทั้งโคนต้นฮะ ให้สารอาหารเข้าหน่อยครับผม เพราะดินตรงนี้ เป็น ดินอ่าประมาณดินทรายครับ เป็นท้องนาเก่านะ นี่ฮะบ้านป้าครับผมแล้วก็ปลูกต้นหมาก ต้นนี้งามจริงๆต้นหมาก ใช้ได้เลยทีเดียว ไปครับ นี่ต้นแคป้าปลูกไปแล้วก็ ฉีดปุ๋ยให้หน่อย ต้นหมากอ้าวต้นไม้นี่เราก็ฉีดให้ครับ อ่านี่ ฝักยาวถั่วฝักยาว ฉีดได้หมดฮะ โอเคมาฝั่งต้นปาล์มมั้งครับ นี่ครับผม ต้นปาล์มฉีดใบ ฉีดใบก่อน แล้วก็ตามด้วยโคนต้น ฉีดใบแล้วก็ฉีดที่โคนต้นฮะ เรา เสริมสร้างสารอาหารให้เขาหน่อยครับ เสริมสร้างสารอาหารให้เขาหน่อย เดี๋ยวจะผม วันนี้ก็จะเป็น ภารกิจวันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้อง เดินทางกลับแล้วนะฮะ เพราะว่า เรามีงานนะฮะต้นหมาก ฉีดไปฮะฉีดที่โคนต้นเนี่ยครับผม เสริม ธาตุอาหารให้กับเขาครับ ฉีดใบแล้วก็โคนต้นฮะ โอเค ส่วนนั้นผมฉีดไปแล้วครับผมนี่ฮะ ต้นปาล์มฮะฉีดไปแล้วนะครับ ไปครับ ฉีดมากได้ครับไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันเป็น สารอินทรีย์ครับ ไม่มีโทษกับต้นไม้นะฮะ ไม่มีโทษกับดินนะครับ มีโทษ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือ เปลืองนะฮะสิ้นเปลือง แต่ไม่เป็นไร เรา มีการนะฮะหมัก น้ำหมักชีวภาพไว้ค่อนข้างจะเยอะครับ เพียงพอต่อการใช้นะครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงเลยทีเดียว นะครับ ใช้งานได้ยาวครับ ต้นปาล์ม ต่อไปครับผม เสียเวลานะครับ เสียเวลาซ่อมนะฮะ ในตัวของ สายฉีดครับผมเพราะว่า ของเดิมที่เขาให้มาเป็นเกลียวแล้วมันแตก สายเดิมก็แตกครับก็เลย นั่งงมอยู่ตั้งนานครับแล้วเราก็ได้ ข้อสรุปว่าเรา ใช้สายยางครับ แล้วก็ใช้ในตัวของแคมล็อก รัดเข้าไปเลยครับผม ก็อยู่ใช้งานได้ครับโอเค แล้วก็ เร่งฮะเร่งมือครับผมเพราะว่า ยังมีในส่วนของ บริเวณแปลงนะฮะ มะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวต้นหมากข้างในต้นไม้ผลนะฮะ ที่ยังต้องฉีดอยู่ครับผม เสียเวลาไป ชั่วขณะ ในการซ่อมนะฮะสายฉีด ตอนนี้ใช้งานได้แล้วก็ลุยต่อได้เลยครับ ที่โคนต้นฉีดใบ ฉีดใบฉีดใบฉีดที่โคนต้นฮะ ฉีดใบฉีดที่โคนต้น ช่วงนี้เราเดินข้ามแล้วก็ ฉีดต้นปาล์มไปก่อน เนี่ยฉีดมาครับผม ต้นมาฉีดใบนะฮะตอนนี้เรามาซ่อมครับ ของเดิม ตายไปแล้วก็มาซ่อมนะฮะ ฉีดใบฉีดโคนต้นฮะ ไปครับตามสเต็ปเลยครับ ต้นปาล์มต่อเลยครับผม ต้นปาล์มฝั่งนี้ไม่มีหมากฮะเราขึ้นมาข้างบนเลย ฉีดใบก่อน ฉีดใบ ฉีดใบฉีดใบฉีดใบให้ทั่วถึงครับผมโดนแมลงกินฮะ แสบมาก หญ้าเขียวๆใบที่สวยไม่กินนะจะกินต้น กินใบปาล์มนะฮะ ร้ายจริงๆแถวนี้นะฮะเขาทำนากันนะฮะเขาฉีดยา แมลงไม่รู้จะไปไหนก็มา แวะเที่ยวที่สวนของผมเองนะ เอาเอาเอา เดี๋ยวค่อยหาวิธีการกันต่อไปครับผม ตอนนี้ เอาที่สเต็ปก่อนบำรุงต้นไม้แล้วก่อน ครับ ฉีดใบฉีดใบ ฉีดใบแล้วก็แหวกพงหญ้านิดนึงฉีดที่โคนต้นฮะ เดี๋ยวรอบถัดไปก็ พ่อผมจะมาต่อครับ ก็จะมาดูแลเรื่องของการ ตัดหญ้าครับผม แล้วก็จะมีการล้อมรั้วฮะ ล้อมรั้วส่วนที่เหลืออยู่ ล้อมต่อเนื่องครับผมตั้งเสามาละ ก็จะมาตั้งเสาตัดหญ้าก่อนแล้วก็ตั้งเสานะครับ ดูแลเรื่องของระบบน้ำนะฮะ โอเค ไปครับ ฉีด ฉีดใบ พงหญ้านิดนึงครับผม พงหญ้านิดนึง เติมเข้าไป เพิ่มสารอาหารนี่ก็เข้าไปครับ ไปต่อ โอ้ยที่ต้นปาล์มต้นนี้โอ้โหแมลงกินทั้งเลี่ยมเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้ดูสิ จะทำอะไรกับ ชุดนี้ได้บ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สเต็ปนี้เรา ฉีดปุ๋ยก่อน ถ้าสารอาหาร ทั่วถึงครับ แล้วทันนะฮะ ถึงแม้แมลงจะกินใบนะแต่ว่าต้นไม้เราเติบโตได้ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ว่ากันต่อไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีต้นหมากที่ ปลูกไว้ฮะริม ขอบร่องน้ำนะครับผม เขารอดแล้วก็เติมอาหารให้เขาหน่อยนะครับ ส่วนนี้ไม่มีระบบน้ำครับแต่ว่าข้างๆนะจะมีความชื้นอยู่นะฮะ แล้วก็เติมอาหารให้เขาหน่อยนะครับ โอเค มาต้นหมากนี้ต่อครับ ต้นหมากนี้ นะ ฉีดทั้งใบนะฮะ ฉีดที่โคนต้น ให้อาหารครับผม เอาเอาเอา เร่งมือหน่อยครับผมเวลา เสียเวลาไปครึ่งวันในการซ่อมถัง ฉีด นะครับ เวลาที่เหลือเราก็ต้องเร่งมือหน่อยฮะ ตัวนี้เราเอามาซ่อมครับ แล้วก็เสริมสร้างอาหารให้เขาหน่อยครับผม ซึ่งพื้นเดิมตรงนี้จะเป็นดินที่ ได้จากการนะฮะขุดร่องครับผม มันก็สารอาหารก็จะน้อยหน่อยนะครับ แต่เราก็ค่อยๆปักกันไปก่อนอันนี้ก็มี มาใส่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยปุ๋ยคอกครับที่ผมหมักไว้ฮะ ปุ๋ยคอกมีแกลบผสมนะฮะ ก็ดีขึ้นนะครับ สังเกตได้แล้วว่าต้นไม้เขาดูดีขึ้นนะ นั่นนะอ๋อมี งูครับผมแต่ก็น่าจะเป็นงูกินปลาครับ ไม่ใช่อสรพิษที่น่ากลัวเขาไม่เป็นไร มีงู มีงูด้วย เพลงที่มันมีงูออกมา ไม่ใช่เพลงครับ <laughs> มันวิ่งมาแอบอยู่พงหญ้าครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการ หญ้านะครับ ก็จะช่วยลดในตัวของอสรพิษไปได้บ้างครับ อันนี้หญ้ารกขึ้นมาหน่อยแต่เขาก็มา หากินเขียดนะฮะกินปลานะฮะในร่องน้ำของเรา ก็ไม่เป็นไรฮะ แสดงว่าเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้าน ในตัวของ สิ่งแวดอ่าเขาเรียกว่านะ ชีวภาพโดยรวมนะฮะ สมบูรณ์ของธรรมชาตินะฮะ ความสมบูรณ์ธรรมชาติ ทำให้เราได้เจองู ดีไหมเนี่ย ดีไหมเนี่ย เจองูเอาเอาเอา อย่ามายุ่งกันแล้วกันนะ เราก็ตั้งใจ ทำของเราแล้วเจ้าก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ไปนะฮะ ไปครับลุยครับลุยต่อ เวลามีน้อยครับ เร่งมือเลยครับผม เอาให้ทั่วครับ อ้าวนี่ฮะ ปลูกทิ้งไว้ครับผม เขารอดแล้วก็มาเติม สารอาหารให้เขาหน่อยฮะ อันนี้ไม่รดน้ำเลยครับผม เขาสามารถยืนต้นได้แล้วก็มาเติม สารอาหารหน่อยอ่าตอนนี้ยืนต้นได้เลยครับใบเขียวแตกยอดใหม่ฮะโอเคเลย ฉีดใบนะฮะแล้วก็ฉีดที่โคนต้นต่อตามสเต็ปเลยครับ ไปลุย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  เวลามีน้อยเวลามีน้อย ต้นนี้แก่นหน่อยไม่เป็นไร ฉีดไปก่อนเผื่อเขาจะฟื้น ขึ้นมาได้ครับผม เอาเอาสู้ๆต่อไป คนปลูกสู้ ต้นไม้ต้องสู้ด้วยครับ ช่วยกัน นะครับให้มันดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆเลยครับ แล้งแบบขาดน้ำนะฮะดินนี่แข็งนะฮะ ตอนนี้เราก็มาปรับสภาพดินนะฮะปลูกต้นไม้ จนเขาเริ่มมีความเขียวขจีนะครับ เขียวขจีนะฮะคือ คืนโอโซนนะฮะคืน ออกซิเจนนะฮะให้กับ โลกครับผม คืนโอโซนในส่วนของอากาศบริสุทธิ์ให้ ให้กับโลกนะที่เรา ใช้งานเขามานะครับ คืนให้เขาบ้างนะครับ ก็ ตั้งใจครับทำเต็มที่ครับผม เหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับผมแต่ท้อไม่ได้ครับ ยังมี อีกหลายภารกิจที่เราจะต้องจัดการนะฮะดูแล แล้วก็จัดการครับผม ไปครับ โซนนี้ก็เป็นต้นที่เอามาซ่อมฮะ เนี่ยต้นโซนนี้คือต้นที่เราเอามาซ่อมไว้ เขาก็ดูรอดขึ้นมาแล้วนะครับ ใบ แรกๆจะเป็นอย่างนี้เลยครับใบออกสนิมน้ำตาลครับ เราคิดว่าเขาจะไม่รอดนะสุดท้ายนะฮะ เราใส่ปุ๋ยนะฮะดูแล เขา เขาก็รอดออกมานะครับ โตขึ้นมาให้เราเห็น เนี่ย ถ้าต้นหมากโซนนี้โตขึ้นมานะครับ มันก็จะออกเป็นแนวแบบ เรียงแถวเลยครับผม ต้นนี้โซนนี้ถ้าเขาโตขึ้นมาครับเรียงแถวเลยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ บังร่มเงานะฮะแล้วก็ ตัวรากของหมากนั้นนะฮะจะช่วยยึดหน้าดินนะครับ ไม่ให้ตัวคันดินของเรานั้น ทรุดตัวลงไปครับในเมื่อช่วงที่ว่าฝนตกนะฮะ แล้วก็เป็นแนวเป็นแถวนะครับ ข้อดีของการปลูกหมากนะฮะบริเวณริมที่คันนาครับ ก็คือกิ่งก้านใบเขาก็จะไม่ได้ยาวละเกะละกะมากครับไม่ต้อง ไปกินพื้นที่นะฮะของ ที่ที่ติดกันนะฮะจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ ในเรื่องของ การกินเนื้อที่ฮะ ก็เลยหาทางออกนะฮะว่าจะปลูกต้นอะไรดีนะฮะผมก็เลย เลือกจะเป็นต้นหมากครับผม ตอนแรกว่าจะปลูกต้นมะพร้าวก็ มะพร้าวนี่กิ่งก้านสาขา เขายาวครับ เขายาวมากนะน่าจะมีปัญหากันแน่นอนฮะเพราะว่ากิ่งก้านใบเขา ก็จะต้องเลยไป พื้นที่ใกล้เคียงอย่างแน่นอนฮะ ก็เลยมีทางออกนะฮะหาทางออกในการปลูกหมากครับผม ต้นปาล์มนั้นนะฮะจุดประสงค์หลักในการปลูกก็คือจะเป็นร่มเงานะครับ ร่มเงาช่วยบังในร่องน้ำนะครับผมแล้วก็บังพื้นที่ถนนนะฮะ จุดประสงค์หลักเลยนะฮะในการปลูกต้นปาล์มนะฮะ ก็เพื่อที่จะได้ร่มเงาจากเขาท่านเองครับผม ส่วนต้นหมากก็ที่ปลูก แซมระหว่างต้นปาล์มนะฮะก็ช่วยชิด ยึดบนถนนครับยึดหน้าดินฮะ ยึดหน้าดินนะฮะให้เขา ไม่ยุบตัวนะฮะสไลด์ลงไปใน ร่องน้ำครับผม แต่ผลพลอยได้จากการปลูกหมากก็คือผลของเขาก็นะครับมีตลาดรองรับนะครับผม ตลาดส่งออกรองรับก็เป็นผลพลอยได้ไปนะครับ ต้นปาล์มก็แถวโซนนี้ก็มี การปลูกต้นปาล์มค่อนข้างจะเยอะครับ เอาเข้าไปแปรรูปเป็นน้ำมันพืชนะฮะ ผมติดตามดูแถว โซนพิษณุโลกก็จะมีแถวโซน นครไทยนะครับผม นครไทยนี่ปลูกกันเยอะมากครับแล้วก็มี โรงงานแปรรูปนะฮะปาล์ม ถ้าเรามีผลผลิตเราก็ อาจจะเข้าไปแจมนะฮะเข้าไปแจมกับเขาเพื่อ ได้ขายในตัวผลปาล์มฮะ ซึ่งอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่า เขาจะออก ทลายบ้างหรือเปล่าแต่ ผล ที่ต้องการสิ่งแรกก็คือร่มเงา ช่วยบังแดดนะครับ บังแดดบนถนนนี่เองนะครับแล้วก็รากของเขา จะเป็นรากที่ค่อนข้างจะ ยึดเกาะติดกับดินค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะก็ช่วยยึดหน้าดินไม่ให้สไลด์ลงไปในตอนที่ ฝนตกครับผม ก็ผลพลอยได้ฮะทุกอย่างมันมี ผลประโยชน์ทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับ เราก็ค่อยๆเรียนรู้นะฮะ ค่อยๆทำกันไปนะครับ มันก็มี ลองผิดลองถูกบ้างครับ ชีวิตคนเรา ต้องสู้กันต่อไปครับผมตอนนี้ ในตัว นะฮะ ปุ๋ยของเราปุ๋ยน้ำของเรานั้นก็ เริ่มที่จะ ในถังนั้นก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะครับ ฉีดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ต้องไปเติมใหม่ครับ ผสมนะฮะ น้ำปุ๋ยหมักของเรา ใหม่รอบหนึ่งนะครับผม โอเคผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วครับสำหรับ ฉีดปุ๋ยครับตอนนี้น้ำหมดแล้วครับผม เอาไว้เดี๋ยวไปลุยกันต่อ ในโซนของไม้ผลครับ ไปครับผมไปเติม ปุ๋ยใส่ถังก่อนนะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับ